เอาอีอ้วนว่าหิวข้าวพะนะคือบ่มีข้าวบ่เนาะบัดนี้
ขอเบิ่งแหน่เด้อจ้า
คือบ่มีข้าวบ่เนาะบัดนี้
ขอเบิ่งแหน่เด้อจ้า
อืม
อุ้ยเบิ่งพุ่นน่ะอ่อนซ้อนคัก พระจ้าไปบ้านยายมุนแหน่เด้อจ้า
ไม่ยังค่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ นี่ฟังนี่ก็จะเป็น
มาซื้อค่ะจะซื้ออะไรมาซื้อ มะเขือ บึ้งยศ
เอาไข่
โอ้ยสีไข่
เดี๋ยวพี่กุ้งจ่ายให้นะจ๊ะ 20 บาทเด้อ
พี่เตอร์ค่ะไข่นะคะไข่
สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เปียวอยู่โรงเรียนนะคะมาเบิ่งอันเพิ่นเฮ็ดแม่ครัวเพิ่นเฮ็ด อาหารเลี้ยงเด็กค่ะ วันนี้มีเมนูหยังแหน่คะคุณแม่ครัว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีของหวานก็จะเป็นเฉาก๊วยนมสดนะคะ
เฉาก๊วย
เปียวว่าสิเอามากินไข่ปิ้งอวดค่ะ ไม่เท่าใดหญิง
15 บาท
15 บาทค่ะทุกคนไข่ปิ้งก็จะมีรถพุ่มพวงมาหน่อยไหมคะเปียวก็เลยแลนออกไปไปซื้อหน่อยไหมคะทุกคนแล้วก็มีนี่ค่ะขนมย้อนไว้ ถั่วอัดอันนี้จักบาทหญิง
อันนี้10 บาท
10 บาทค่ะทุกคนมีทั้งหมด3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 12 ชิ้น เนี่ยค่ะขนมไว้เด็กสีย้อนไว้กินกันนะคะพวกเปียวเคยเรียนน้ำกันอยู่ห้องเดียวกันเป็นลูกพ่อลุงค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะเปียวชอบอหย่างวิถีชีวิตชนบทเปียวแบบ ระลึกถึงนะคะเปียวไปอยู่เมืองนอกเราแบบคล้ายๆกับว่าเฮา คิดฮอดไออุ่นแล้วเฮาคิดฮอดความเป็น เด็กน้อยสมัยที่เฮาเรียนประถมอยู่โรงเรียนนี่นะคะเปียวเรียนถึงมัธยมนะคะอยู่โรงเรียนนี่นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเปียวจะพาเบิ่งเฉาก๊วยเขาเฮ็ดนะคะ เนี่ยค่ะเฉาก๊วยหั่นเป็นชิ้นน้อยๆเป็นเฉาก๊วยนมสดให้เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยมีทั้งหมดจักคน
170 คน
170 คน
ยังบ่รวมครูด้วยนี่
อ๋อบ่รวมครูครูมีทั้งหมดจักคน
ครูมี22 คน
ครูมี22 คน มีโรงเรียนนี่มีถึงมัธยม3เนาะ
อืม
ถึงมัธยม3
มีสมัยรุ่นเฮานะอืม
คุณแม่ครัวสวัสดีค่ะเนี่ยติล่ะสวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดี
<laughs> อันเป็นหมู่กันเรียนอยู่ห้องเดียวกันค่ะแล้วก็เป็นญาติด้วยเป็น
หมู่กันนะคะหมู่กัน
เพิ่นน่ะเป็นญาติผู้พี่ค่ะญาติผู้พี่พ่อลุงเปี่ยวนะคะ เป็นพี่ซ้ายแม่เปี่ยวนะคะ โรงเรียนนี่ก็จะมีน้าสาวน้าสาวนี่เป็นน้องแม่คนสุดท้องเนาะค่ะเนาะแม่นี่ มีพี่น้องทั้งหมดรวมกันเป็นกับแม่เป็น12 คนเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ ตาเบี้ยวลูกดกเลยนะคะ <laughs> ยายเบี้ยวมีลูกหลายคนค่ะ12คนนั่นแหละค่ะ
นี่
แต่คนที่ว่าเพิ่นบ่อยู่
ละสองแล้วกันนะ
2ถ้ารวมกับคนที่บ่อยู่2คนก็เป็น14ค่ะ
อืม เพิ่นจากไปแล้ว
แล้วเพิ่นจากไปแล้ว เนี่ยค่ะก็สิกินให้ทุกคนเบิ่งเด้
เขาอยากน้ำอีกแล้วเนาะเพิ่นอยากอีกแล้วเนาะ
อ สิแม่นอยู่ <laughs> เดี๋ยวจ้า <laughs> อุ้ยทุกคนเปรี้ยวจะแม่นตื่นเต้นเนี่ยค่ะนางอยากกินขนมซื้อไว้ให้ลูกสิเนี่ย
เออซื้อให้ลูก
แต่ว่าเอาโลดเดี๋ยวสิจ่ายให้ดอกใส่เผือกโอ้ยมึง
หิวข้าวว่าซั่นนะ
อันนี้จักบาทนี่เขาขาย
10 บาทได้บางหันเพิ่นบอก
อันนี้10 บาทค่ะได้ประมาณ4ชิ้นค่ะทุกคนเป็นใส่เผือกข้างในขนมปังใส่เผือก
อืม
ไว้ให้ลูกลูกหิวสั่นซื้อไว้ให้ลูกอันนี้ละความเป็นแม่อะเบิ่งเอา เปียวบ่มีลูกแต่เปียวก็มีหลานเนาะค่ะเนาะ
ร้านแตกสดๆอยู่
แม่นเปียวมาถึงเปียวก็เฮ็ดทอดเฟรนช์ฟรายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ลูกให้หลานได้กินได้ซิมเลยไหมค่ะทุกคนนี่ล่ะเฮาบ่แม่นคนรวยค่ะแต่ว่าเวลาเฮามีเฮาก็แบ่งปันกันเท่าที่เฮามี อีหยังเฮามีได้ส่ำใดคือสินน้ำใจน่ะแหมค่ะให้กัน ที่เขาที่เฮาเนาะค่ะเนาะพึ่งพาอาศัยกัน พุ่นน่ะปอกออกมาก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะเขาปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะเขาให้ย่าง เขาปรุงแล้วเขาก็ฉีกเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปย่างเบิ่งแหน่
อืมอืม ปอกเข้าไปแล้วเอาไปปิ้งอืม
ผู้ใดอยากกินน้ำเปรี้ยวแน่เปรี้ยวว่าต้องมีคนอยากน้ำเปรี้ยวแน่ล่ะ <laughs> มาเด้อจ้าทุกคนมากินน้ำกัน ไปสิซิมเบิ่งกันนะว่าสิแซ่บเหมือนที่อยากไหมสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเขาสิแถมน้ำซีอิ๊วขาวนำเด้แกะเบิ่ง นี่เลยค่ะทุกคนโอ้เบิ่งเลยพุ่นน่ะ บิเลยค่ะโอ้เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งแน่ ไม้ละ15หน่วยละ5 บาท
ตัวนี้ไข่แพงแล้วของกินแพงในไทยอ่ะ
ทุกคนคิดเบิ่งเด้อว่า เฮ็ดงานอยู่ชนบทเนี่ยบ้านนอกรายรับอยู่ที่300ต่อมื้อบางคนก็บ่ได้ถึงนั่นนะคะ แล้วค่ากินค่าอยู่คาบแต่ละคาบเปรียบเพิ่งจ่ายไปให้แม่เมื่อกี้ค่ะ530 บาทเฉพาะคาบอาหารมื้อหนึ่ง ทุกคนคิดเบิ่งว่าผู้เฒ่าผู้โตที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะเพิ่นสิใช้เงินขนาดใดตะกี้เปียวก็บอกแม่ประหยัดในเด้อแม่อย่าเปลืองหลายเพราะเจ้าของมาอยู่น่ะ
เป็นไงล่ะ
จ่ายเงินเกือบพันนะคะ1
หูบ่
วันนะคะ นี่ประหยัดสุดแล้วนะเปรี้ยวจ่ายไป530เปรี้ยวซื้อ
หลายบาทเด้อ
ปลานิลนะคะอยู่ที่ประมาณโตละ35 บาท แต่ว่าปลาที่เป็นสีชมพูอองตองน่ะปลาอย่างทับทิม ปลาทับทิม75 บาททุกคน คิดเบิ่งว่าคนที่มี ครอบครัวที่มีลูก 3-4 คนหรือว่ามีผู้เฒ่าอยู่นำอ่ะ ครอบครัวใหญ่อ่ะเพื่อหมายถึงสิกินอยู่จังใดทุกคน มาเห็นวิถีชีวิตชนบทนะคะกับ คนอีสานค่อนข้างลำบากนะคะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ แต่อย่างหน่อยเฮาก็ดีเฮามีที่นามีที่ดินได้ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกบักพริกนั่นแหละค่ะ โอเคมาทั้งนี้ผู้หญิง
เออมานี่แหละเนี่ย
แค่แกะเปลือกไข่นี่ก็ฟินแล้วนะหญิง <laughs> ฟินคักฟินแน่
หวนมาแล้วเจ๊ได้อะไรมาละเจ๊โอ้เจ๊ได้นมมาด้วย
หน้าสาว คุณอ่ะมันไปซื้อมาจากไสนะโอ้ยหอบมาลุมานี่มาลุมานะ
อ๋อแต่
มาจากนู่นนะ
บ่เอาถุง
เบอร์ประหยัด สีเขียวกระเทียมเขียวเปลี่ยนนั่น
ขันบ่มากก็คือบ่เฮ็ดขันมากก็ต้องเฮ็ด ความจำเป็น
ความจำเป็น
ความจนสอนให้รู้จักทุกอย่าง
ควรเห็นบ่ ยิงกู
ธรรมดาละวะ
ความจนสอนให้วิ่งรน
ความโจรนะ
เป็นไม่เป็นก็ต้องทำ เพื่อความอยู่รอด
ควรเห็นบ่
ยำให้เด็กๆ มือมาตรฐาน มือมาตรฐาน ได้ทำนี่แหละ
ไงขึ้นมา
หวาน
ห่อนว่ะ
แต่แห้งเลย
แต่แห้งไป
ไฟแรงแซงโค้ง
หันมาเอานมสดใส่กับกล้วยอยู่ ทำสองอย่าง นี่นะ กล้วยนมสดนะคะ
ทีนี้ เคี่ยวโดยนะ
คุณศรีพิพัฒน์ กล้วยนมสด
ค่ะเฉาก๊วยนมสดจะลอย
คุณชื่อศรีพัฒน์คุณชื่อสิริพัฒน์ไม่ใช่เหรอคะ
ศรีพิพัฒน์
นี่ตัวอัด
คุณยายเรียกผิด
ศรีพัฒน์
กินเลยไหมคะ
อะไรคะ
ตอนเนี้ยกินเลยไหมคะ
อะไรเนี่ยอันอร่อยนะคะเนี่ย
สีพัฒน์
มันต้อง
ขนมเด็กนะคะขนมเนี่ยสมัยเป็นเด็ก
แม่นเลย มันไม่ชอบ
หน้านะว่าถือแล้ว
มันไม่ชอบ
หน้าซิไม่รอดเลย
เพื่อเอามากินได้ก็ได้
วันหน้ามันบ้าบ้าหรอก ฉันไม่ชอบนะแต่ฉันจะชิมนะ
ขนมใบเด็กย้อนใบค่ะ
ทำไมที่ตึกประตูบินแล้วเห็นไหม
อืม
ตู้บินลงท้ายเลยขาด
ทำไม
อันอาสา
อันนี้เขาใส่นมสด
ใช่
มันจังจะอร่อยเจ๋น่ะ
อร่อย
อร่อยเริ่มตัวแซ่บ
ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งนมสดอ๋อ
เชื่อมนะ
ใส่ถุงเดียวกันนะนี่เหนียวหวานแห้งน่ะ
ตัวนี้แหละบอกว่าใส่ถุงเดียวก่อน
ตามใจคนอื่นก่อน
เฮ็ดเส้นนี่พอดีเด็กหน่อยกินเนาะ
เด็ดเกลือไปอยู่ซื้อเกลือ
บ่แม่นเฮ็ดพอให้นักเรียนกินแบบว่าเส้นสั้นๆจังซี่นะ
เออเพราะว่ามันสิยาวนี่มันกินง่าย
ซองหน้าร้านอาร้านเฮ็ด
เดี๋ยวทางแก๊สไปก็ได้ไป
ลืมค่ะ
แล้วก็
น้องลู มานั่งลูก นั่งลงเก้าอี้
หน้าเตา
เลยบุญอ่ะ
เตา
แป้งมาเต็มคิว
เตาอันนี้เฮ็ดจังซี่มันแพงบ่น่าเป็นเฮ็ดขึ้นมาสิ
แล้วเนี่ย
จ้ะ
ตะกอนนี้พันกว่าบาท
กรุงเทพเนี่ยสาวกรุงเทพเนี่ย
หน้าตะกอนหน้าซื้อพร้อมสุด 3,500 พร้อมถังแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตรงมือนี่เฉพาะถัง 2,000
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามด้วยค่ะ เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะจ๊ะ